ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าแบบ9 Channel X3 มาน้ำเบือนนามมาวันนี้ เราไม่นุน 1,100 บาทขอเริ่มในเวลา ตี 3:47 นาทีมา <laughs> ไปแค่นี้ดึกกันเลยนะครับผมมาสำหรับวันนี้ก็มา เพื่อเป็นการสละถุยเป็นการสุราโอ้โห เริ่มหลอนละเริ่มรวนละจังหวะนี้ มา ขอส่งท้ายด้วยกันนะจันท้ายจะเสียงคำดูละมาดูกันเอาแล้วกัน นะก็ก่อนนอนแล้วกันนะมา ขอแล้วมันชื่นใจให้ได้นอนหลับฝันดีนิดหนึ่ง<laughs> จะเป็นอะไรดีบ้าง มาในมุน 1,100 บาท โอเคมา สำหรับใครที่ดูอยู่และอยากเห็นผมเล่นเกมอะไรคอมเมนต์บอกได้นะเพื่อนนะเดี๋ยวผมจะลองจัดให้เพราะช่วงนี้ก็เนี่ยที่ ผมว่าสูตรแต่ละสูตรมันค่อนข้างที่ติดง่ายนะเพื่อนนะ สำหรับเพื่อนคนไหนมีสูตรแนะนำดีๆก็คอมเมนต์บอกได้เผื่อผมแบบ จะเอาไปลองอะไรแบบนี้เพื่อนนะ มันจะเป็นอะไรที่ดีมาก120 บาททั้งผมมา ดีๆ240 บาทโอ้โหพุ่งอยู่ เฮ้ยมาดีอยู่นะ แต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรนะเพื่อนนะคือเล่นเบ็ด20ค่อนข้างที่จะเดือด แล้วจ่ายมาก็ดีแม่ เปิดกันซื้อเลย ไม่ต้องกลัวอะไรแล้ววันนี้ช่วงแรกๆคือช่วงวัน5 ทุ่มเที่ยงคืนผมซื้อนี่แจกดีมากนะแต่มองหลังมาหลังวันตี 2มาตี 2ไม่เล่นในวันนี้ มันประมาณตี 2ตี 2กับตี 3ประมาณนั้น ก็มันยังไงมันเริ่มตึงนะ <laughs> รู้สึกว่ามันแจกแค่ช่วงแรกๆนะ แต่พอช่วงท้ายของการซื้อคือไม่ค่อยได้อะไรนะเพื่อนนะ มาดูรอบนี้ด้วยมันลุ้นรอบนี้ด้วย โอ้โหแต่งอะไรก็ไม่ได้มา ไม่เป็นไรอย่างน้อยได้คูณ10ก็ยังเหลือ7เปิดก็ได้ที่มีลุ้นอยู่ว่าได้คุ้มอยู่อ่ะ มันยังไงจะเป็นเกเลอร์เป็นอย่างดีเยี่ยมเลยกุดโอ้โห เอาเรื่อง ลากเอาเรื่องเกรวยสวยงาม100 บาทในเน้นทุนๆ เหลือ4เปิดนะครับจะตัวคูณขยับขึ้นมาแล้วตอนนี้ มาลุ้นตัวคูณอะไรแต่วันนี้ไม่ลุ้นอะไรเลย โอ้โหตัวคูณอย่างเดียว ตัวคูณอย่างเดียว โอ้จัดไปงามๆ เป็นไงนะครับพ่อแม่พี่น้อง บอกแล้วว่ามันไม่ธรรมดา <laughs> โอ้ สุดจัดสุดจริง518 บาท นี่ดีไปคูณ26อย่างนะคุ้มอ่ะคือมัน2,000ก็ใช้ได้ครับเป็นอะไรที่งามเลย เยี่ยมเลยมา พุ่นทีมี scatter อะไรกันเนี่ย เอาแล้วผมมาถึงในงานนี้ โอ้โห สุดจริงมาขอให้2,000รอบนี้วันนี้ก็กำไรเน้นๆนะบอกเลย เอาสิ ไม่ได้ไงมารู้ไป มา เอาละทรงเดิมเนี่ยคูณ10มาไว้ แล้วก็เลยไหลเปิด เครอยเปลี่ยนเป็นไว้เจ้านี้ไม่มีแตกต่อเสียได้อยู่นะ เสียดายกำลังมาดีเนี่ย ยังไงเพื่อน ยังเหลือแค่3เปิดแต่ว่าไม่แตกอะไรเลย มันตั้งน้อยกว่าเนี่ยโอ้โหเป็น20อะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้ดีอะไม่ซื้อ ดีอะที่มันเข้าเองโอ้โหแต่ได้2,600เอา โอ้ทำไมชอบแตกช่วงท้ายวะเนี่ย ต้นเกมนี่ไม่หาแตกเนาะมาแตกช่วงท้ายอย่างเดียวเลย2,600นะครับเอามาใช้ยอดเลย ได้มาทั้งหมดที่2,724 บาทก็เป็น 4,900 แล้วโอเคตอนแรกก็ไม่คิดไม่ฝันว่ามันจะขึ้น <laughs> มันขึ้นเฉยเลยขึ้นให้เฉยเลย มา จัดไปเพื่อนๆวันนี้ก็ยาวๆเลยนะครับผมมา ขอซื้อสักที มาดีนะทรงดีเลย 3,300 นะครับตอนนี้ ไป ยังไงล่ะ โอ้โห คูณ14อย่างนั้นก็บอกมีลุ้นเนี่ย คูณ18ละ ยังเหลือแค่3เปิดแล้วเพื่อนๆ โอ้โห เอาแล้วก็บอกมา300นิ่มๆมา อย่างเราก็ได้ไปอยู่อ่ะ โอ้โหอย่าจบแบบนี้ คูณ20ต้องมาแล้วโอ้โหสวยคูณมาสวยตัวแตกเครวยไหม ตัว2โอ้โหไม่เข้า มาแล้วก็เปิดสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ โอเคจัดไป โอ้โหเดือดนี่มันเดือดอะไรช่วงท้ายแล้ว โอ้โห ต้องบอกเลยว่าโค้ชจะสุดเลยเพื่อนๆช่วงท้ายนี่มันสุดจริงๆ <laughs> สุดจะบรรยาย 2,700 อีกแล้วไป เขามันนิ่มๆไปแล้วกันนะเพื่อนนะ มาไม่รีบไม่ร้อนไม่ว่ากันแล้วครับผม อาจจะมันเดือดมากนะเป็น20แล้วคือมันเดือดกว่าคือ scatter มันชอบมาแตกช่วงท้ายอ่ะ ไม่เชื่อก็ต้องมาลองดูรอบนี้ มาขอได้คุ้มๆนิดนึงไง วันนี้เอาทุนมาพัน นิดๆ 1,100 ก็ขอจะไม่ได้สัก 2-3 พันนะพอใจเลย ไม่อยากจะโลภมากแต่ยังก็โลภแล้วแหละ <laughs> สวย ต้องแบบนี้ เจเลือกเกือบแล้ว ตกคูณมานี่ช่วงท้ายเริ่มเดือดแล้วก็บอกมา972 บาทโอเคถือว่างามอยู่อ่ะ เดือดขึ้นมา 5,000 นะ โอ้โหอีกทีเขาปั้นเจเลอร์ ต่อหกแล้วมา666 บาท อะไรมันจะเดือดดุเดือดมากขนาดนี้ โอ้มาผมว่าจบ scatter นี้ผมพอดีว่า เดือดแล้วแหละ สุดจริง เป็นไง เป็นไงธรรมดาที่ไหนเนี่ย โอ้ก็สุดอะไรก็อยู่ไม่อยู่ โอเคได้แค่นี้เอาแค่นี้เพื่อนๆขอลาไปกับยอด 6,200 แล้วก็ยอดแตก 1,700 บาทแล้วกันนะครับผม